อ่ามาดูท่อนโซโล่กันครับเพลงนี้อยู่ใน key E minor นะครับ เริ่มต้นด้วย สายสี่ช่องที่เก้าสไลด์มา สายสามช่องที่เจ็ด เก้า เจ็ด เก้าฝั่งซ้ายเจ็ด เก้า สิบเอ็ด เก้า สิบเอ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง สไลด์มาช่องสิบสี่ ลงไปสายสองช่องที่สิบสอง hammer on มาสิบห้า สิบสอง จากนั้นเราก็ขยับไปสายสามสไลด์มาถึงช่องที่สิบหก ลงไปสายสองที่สิบห้า สิบเจ็ด สิบห้า สิบเจ็ด สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า สิบเจ็ด สิบเก้า ถอยมาช่องที่สิบเจ็ด ดันสิ สิบห้า สิบเจ็ด สิบห้า ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบสี่ ลงมาสายสองที่สิบสอง สิบห้าแล้วก็ hammer on สิบสอง hammer on มาสิบห้า หมด off แล้วก็เป็น hammer on สิบสอง สิบห้า สิบสองลูกทิว นี่คันโยกหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้ จากนั้นเราขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบสี่ สิบสามเออสายสามช่องที่สิบสี่เหมือนกัน สายสี่ช่องที่สิบสี่ สายสองที่สิบสอง สายสี่ช่องที่สิบสี่ สายสองที่สิบสาม สายสี่ช่องที่สิบสี่ สายสองที่สิบห้า นะฮะ สิบห้า ดันเสียงคลายลงมา ตัวนี้จะคาย่ำอยู่สายสี่ช่องที่สิบสี่คาไป มีลงมาสายสี่ครับเริ่มเนี้ยสายสี่ที่สิบสี่สายสามที่สิบสี่สายสี่ที่สิบสี่สายสองที่สิบสอง สายสี่สิบสี่ สายสองที่สิบสาม สายสี่ที่สิบสี่ลงไปสายสองที่สิบห้าดังเสียง คาลงมา ขึ้นมาสายสามที่สิบสี่ อ่าจากนั้นเป็น hammer on สายสองสิบสองกับสิบห้า hammer on แล้วก็สะบัด สองห้าสายสามที่สิบสอง สายสองต้องสิบกับสิบสองสิบ สายสามต้องที่เก้า สายสองต้องที่แปดสิบแปด ก็สะบัด สายสามต้องที่เจ็ดสองต้องที่ห้า แปด แล้วก็ hammer on ห้าแปด ห้าแปดแล้วก็ห้า จะเป็น จากนั้นมาสายสองที่สิบห้า ดันสายหนึ่งช่องที่สิบเจ็ด คลายลงมาสิบห้าสิบเจ็ด สายสองช่องที่ยี่สิบดันหนึ่งเสียง สายสองที่สิบเจ็ด สายหนึ่งช่องที่ยี่สิบสอง คลายหนึ่งเสียงดันหนึ่งเสียงนะครับคลายลงมายี่สิบยี่สิบสองสิบเก้า ยี่สิบสอง สายสองช่องที่ยี่สิบสองสุดท้าย คลายลงมาแล้วก็ สายสองช่องที่ยี่สิบพุทออฟมาสิบเก้า ตรงนี้สั่นสาย สองที่ยี่สิบ โอเคนะครับ